ห่วยเขาให้เป่าได้บ่แม่นไปสูบเด้อ บ่แม่นแนวเด้กาบบักพร้าวเด้นั่น ผิดประเภทเด้พรานไมค์ ตอนนี้ก็คือว่ามิ้มเกาะโตกันดีพอสมควรครับ พรานไมค์ก็กำลังแต่งค้อนเพื่อที่จะตัดค้อนที่มิ้มเขาเกาะเอาออกมาครับ พิจารณาอยู่ ว่าหั่งของเขานี่ เกาะกับไอ้ กิ่งไผ่จักกิ่งก็ต้องตัดต้องแต่งให้ดีครับผม เพราะว่าเวลาเขาตัดค้อนแล้วดึงออกมาเดี๋ยวรังของเขาจะขาดจะบ่สวยครับ รวมถึงหัวน้ำหวานเขาล่ะครับ FC ก็ถือว่าเอาง่ายครับตัวนี้ บ่แม่นไผ่หนามครับ พอแล้วแขนจะก่อ พรานไมค์ ขี่มาพี่ มาเหยียบพี่ <coughs> บ่เคยย่านไฟเด้ พูนตกลงไป
แต่มันใหม่นี่นะ
มันตกลงไปแล้ว
บ่ได้ยันมา
ไปลองใหม่ปลาอ้อย
สวยแล้ว ต้องทำลายครับ FC
อ้อยไฟเขาบ่ให้ เงิน ตามเลยอ้อยไฟเมือง เดี๋ยวเลย
แม่นครับ เพราะว่าก็ต้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยนำ FC เรื่องไฟเรื่องฟืนครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอ้อย ให้อ้อย ให้มันเพิ่น หลายอย่างครับขึ้นใหม่มา นี่ครับโอ้ประทับใจเด้อ FC เด้อถือว่าหัวน้ำหวานประทับใจเลยครับใหญ่ครับ ไผได้ตัวนี้ไปนี่ยติเถาะ ถือเงินมาเอาโลด ใหญ่เลยครับหัวน้ำหวานตัวนี้
มันอยู่รถน้ำเนาะ
งามครับ ตอนนี้คือมิมเดือน 4 FC งามครับงามหัวนี่ ถือว่าประทับใจเลยครับ โอ้ยกำลังหวานเนียนๆเลยครับพรานไมค์เหยียบ งาไผ่มาตีเอาหน่อยนึงครับก็บ่เสียหายดอกเอาพรานไมค์
ว่าแล้วผม แต่ลงมามันบ่เป็นหยังนี่มันต้องไม่มีข้างล่างวะ
เดี๋ยวพรานไมค์ <coughs> สิเคลียร์แม่เขาออกครับ อุ้ยประทับใจคือเก่าล่ะ FC นี่ครับ
บ่ให้แล้วเนาะถึกไปแล้วเนาะ
บ่ครับถือควนแล้วเกาะกันเป็นกลุ่มแล้วก็แล้ว นี่ครับตอนนี้พรานไมค์กำลังเคลียร์ แม่ ของตัวมิมออก FC เพื่อที่จะ เอารังของมิมครับกับหัวน้ำหวาน สู่มือบ่ สู่มือปัดบ่
แม่มันเมาสิ
<laughs> มือว่านคือคักแท้เนาะมือปัดปั้วปั้วโลด <laughs> มื้อนี้มีสติอยู่เด้ติ <laughs> เว้าหยอกพรานไมค์ไป FC พอได้ บ่นัวหัวม่วนกันครับ ก็สิเคร่งเครียดกันหลายก็บ่คือดอก เคาะถึงเคาะถึงเคลียร์ FC เป็นเกาะเป็นก้อนครับ ตัวนี้ก็คือรังที่3ของเฮาวันนี้แหละ FC เปลี่ยนหมายจากกอไผ่หนามครับ แต่ ก็มาเอากอไผ่ธรรมดาบ่มีหนาม ตอนนี้พรานไมค์ก็สิแต่ง
น้ำไหล บ่ต้องเสียบเลยครับบาดแผล
งามๆเด้อมันสิไปเสียบห้างเก่า ซุ่มว่างก่อน กำกับพรานไมค์บอกในใจเฮ้ยรำคาญบักหมอนี่เว้าเว้ยว่าซั่นว่า
<laughs> มาจิว่า
เอ้ FC เขาบ่ทันได้คอมเมนต์มาว่ารำคาญอยู่ อันนี้บอกรำคาญในหัวใจแล้วบ่นี่แหมว่าจังได๋ได้ยินว่าบ่าวหมูก็ได้ เฮ้อผมก็บอกนัวหัวม่วนไปซั่นล่ะ
คิดไปเองหรือเปล่า
FC เอ้ย <laughs> เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าซ่าคนเมาครับ นี่มีส่วนเด้
ผมบ่ได้เมาได้
โอ้แน่นอนของพรานไมค์อีหลีเขาครับ เอาเบิ่งกล้องจะบึดเบิ่ง จักภาพเนี่ย นี่ครับสวยๆเลยครับ วัยรุ่นก็ทำมาหากินเป็นเถอะวะเอา FC
ไม่กำลังสร้าง
ก็เป็น รังที่3ครับเอากับกอไผ่บ่มีหนามนี่ครับนี่ไม้นี่อยู่ทงม่องเก่าล่ะ FC ติดลำตะโค้งครับ ก็ฝากแฟนคลับคือเก่าละ FC แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้พรานไมค์กับบ่าวหมูนะครับผม หลายๆคลิปแล้วครับทั้งยิ่งปลาแล้วครับผม เฮ็ดหลายๆอย่างตอนนี้ มดแดงมีไข่ก็สิแย่ไข่มดแดงให้ FC เบิ่งละ ดอกกระเจียวออกก็สิไปซับดอกกระเจียว ขอให้ฝนตกมาครับอึ้งหมูนี่บ่ต้องห่วง FC ติดตามกันไว้โลดสำหรับช่องบ่าวหมูนี่ช่องลำนำอีสานนี่มีให้เบิ่งแน่นอนครับ อ้าวสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับผม